สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เผยภาพแฟนหนุ่มแตงโม นิดาอยู่ในสภาพอิดโรยตาบวม หลังตามหาแฟนสาวตลอดทั้งคืน จากกรณีแตงโม นิดาพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยา โดยทางด้านเจ้าหน้าที่ได้รีบเดินทางไปยังที่เกิดเหตุ ได้ส่งชุดประดาน้ำเร่งค้นหาตลอดทั้งคืน รวมถึงทางด้านวีม ศรัณยู เปิ้ล นาครได้นำเจ็ตสกีออกตามหาทั้งคืนแต่ก็ยังไม่พบ ซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่เร่งค้นหาเป็นเวลานานหลายชั่วโมง แต่ก็ยังไม่มีวี่แววแตงโม นิดา ท่ามกลางความร้อนใจของครอบครัวและแฟนคลับที่เป็นห่วงอย่างมาก โดยมีสำนักข่าวต่างๆ ไปรอทำข่าวอย่างมากมาย ซึ่งทางด้านแฟนหนุ่มของแตงโม นิดาก็เฝ้ารอพร้อมกับลงพื้นที่ค้นหาแฟนสาว โดยผู้ใช้ทวิตเตอร์ท่านหนึ่งได้เผยภาพของแฟนหนุ่มของแตงโมในสภาพอิดโรย หลังไม่ได้นอนมาหลายชั่วโมง พร้อมระบุข้อความว่ามึง คือแบบสงสารแฟนแตงโมมาก คือเขายังไม่ได้นอนตาบวมร้องไห้ตลอดเลยอะ พี่เปิ้ลถามยังไม่ได้นอนใช่ไหม นางก็บอกใช่แล้วก็ร้องไห้ คือสงสารมากเลยอะ ทุกคนรออยู่นะ แฮชแท็กแตงโม อย่างไรทางทีมงานขอเป็นกำลังใจให้และภาวนาให้สาวแตงโมปลอดภัยด้วยนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ ขอบคุณครับ